เพื่อนๆครับหลายๆคนคงรอรีวิวรองเท้าคู่นี้อยู่ รองเท้าคู่นี้ผมสั่งมา เผื่อ1ไซส์คือ43ปกติใส่42นะเผื่อมาของจีนก็นึกว่า บางทีมันเจอเล็กไง ปรากฏว่าใหญ่ว่ะ เหลืออยู่เยอะอยู่นะอันนี้ออกแนวรวมๆนิดนึง ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็สั่งให้สั่งตรงไซส์เลยใส่42ก็สั่ง42ใส่43สั่ง43นะครับ รองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักนิดนึงนะ สำหรับไซส์นี้ก็น่าจะประมาณสัก250 260 กรัมได้ เทียบกับคู่อื่นที่มีอยู่นะครับ วันนี้ลองดูก็มีเดินนะ แล้วก็จ็อกแล้วก็วิ่งเร็วนิดนึง เป็นยังไง สวมใส่ครั้งแรกมีความรู้สึกว่ามันนุ่มนะมันนุ่ม นุ่มมาก นะ มีความรู้สึกว่ามันจะแบ่งชั้นนะมีความยุบยับ จากข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนรองเท้ามันหัก เวลาเดินทีแรกนะ แต่พอเดินจริงๆคือนุ่มมากนะถือว่านุ่มนุ่มมาก หลังจากนั้นลองวิ่งจ็อกๆประมาณจากเพจ7นะ เพจ7นี่ เพจ7เพจ8อะไรประมาณนั้น นุ่มครับ นุ่ม อารมณ์นุ่มมาเลย หลังจากนั้นก็วิ่งเร็ว ใช้คำว่าวิ่งเร็วประมาณสักเพจ5นะกำลังมีแค่เพจ5ประมาณเพจ5เพจ4ไปปลาย อันนั้นยังนุ่มอยู่นะมีความนุ่มอยู่ แต่ว่าความเด้งนี่มันบางทีก็ บอกไม่ถูกนะ มันมีคาร์บอนก็จริงแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจริงๆ มันช่วยได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเหมือนกับความนุ่มมันมากบ แต่ว่าวิ่งการ เหยียบการ ไอ้นี่เข้าโค้งเนี่ยถือว่ามั่นใจมากเพราะว่าเขาให้แผ่นนี่มาเต็มเลย เพราะฉะนั้นการวิ่งสบายมาก หน้าเท้ากว้างใส่สบาย ใส่สบายมาก นะครับ ก็ จริงๆคือด้วยไซส์ที่มันใหญ่กว่า เท้า เพราะว่าเวลาเราวิ่งเร็วๆอ่ะมันจะมีอาการเหมือนมันจะหลุดก็เลยไม่กล้าเร่งมากๆนะไม่กล้าเร่งมากแต่ถามว่าตอบสนองดีไหมตอบสนองดีนะเมื่อเทียบกับรองเท้าราคา เป็นพันของจีนที่เคยใส่กัน ที่มีอยู่ ถือว่าคู่นี้นี่เซอร์ไพรส์มาก กับราคาที่หลายๆคนอยากรู้ว่าเท่าไหร่542 บาทพร้อม อันนี้คือรวมส่งแล้วจากเมืองจีนนะเป็น ต้องบอกว่า โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม ดีเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก ข้อเสียคือมันไม่มียี่ห้อแค่นั้นเองนะมันไม่มียี่ห้อแค่นั้นเอง สำหรับคนที่ ต้องการแบบใส่โชว์อะไรพวกนี้ที่ต้องการมียี่ห้อ อันนี้ก็ไม่เหมาะนะ แต่สำหรับคนที่เริ่มต้นวิ่งใหม่ๆวิ่งใหม่ๆฝึกวิ่ง ยังไม่ได้วิ่งเก่งอะไรนักหนาเนี่ย คู่นี้คือตอบโจทย์มากคู่นี้คือตอบโจทย์มาก เอามาใส่วิ่งใส่จ็อกใส่อะไรเนี่ย คือ แล้วก็คนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยโห โคตรคุ้มอ่ะคู่นี้นะ คนที่ขโมยเงินเมีย ไม่ได้เนี่ยอันนี้เหมาะเลยเพราะ400-500 บาทเนี่ยโอ้แม่ง ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย โคตรคุ้มอ่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ข้อเสียคือแค่ ไม่มียี่ห้อแค่นั้นเองนะไม่มียี่ห้อแค่นั้นเอง หรือมันมียี่ห้อก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันตรงไหนมันคือยี่ห้อของมันนะ มันคือยี่ห้อของมันนะ แต่ว่าพวก โดยรวมคือพวกเฉดสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขามีหลายสีให้เลือกนะ สวยอ่ะ แวบแรกที่เห็นคือมันสวยอ่ะ ผ้าเพอนี่ไม่ใช่กากๆนะก็โอเคนะถือว่าโอเค โดยเฉพาะซอฟนี่โคตรนุ่มเลยนุ่มมาก นุ่มมาก ถือว่าใช้ได้ สรุปก็คือตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เอามาใส่แบบนุ่มๆอ่ะ นุ่มๆนุ่มๆส่วนเด้งนี่มันอาจจะต้องเหยียบไปถึงเพจ3เพจ4หรือเปล่ามันถึงจะตอบสนองได้ดี แต่วิ่งประมาณเพจ5นี่ก็ มันก็สูสีกับรองเท้าคาร์บอนที่เคยใส่มานะ ก็สูสีกันนะเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างคืออันนี้มันจะหนักกว่ามันมีน้ำหนักแค่นั้นเอง เทียบกับพวก Next Percent อะไรพวกนี้อันนั้นก็มันก็เทียบกันไม่ได้เนาะเพราะว่า Next มันจะมีความเด้ง และเบาอันนี้มันจะหนักนะ แต่หนักแล้วมันก็จะแลกมากับความแบบใส่นุ่มสบายนะนุ่มสบายแต่มันหนัก ระยะ5โล10โลเนี่ยผมว่าตัวนี้โอเคเลย เด็ดดวงนะเด็ดดวง สำหรับคนที่รอรีวิวอยู่ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจ คนงบน้อย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ดีดี สำหรับราคาเท่านี้สุดยอด perfect ของดีจึงบอกต่อครับ